ใน อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงการจัดทีมวุยก๊กนะครับ ตามคำขอของเพื่อนๆ แล้วก็จะมารีวิวทีมนะครับ ของผมเองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วณปัจจุบันนะ ถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมหนึ่ง First Game Club เช่นเดิมนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงการจัดทีมวุยก๊กนะครับ แล้วก็รีวิวทีมของผมเองเลยนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมเนื้อหากันได้เลยนะครับผม โอเคครับ อ๋อ ก่อนที่จะไปดูการจัดทีมแล้วก็รีวิวทีม ผมมีกิจกรรมเสริมมาให้ วันนี้ผมจะมาเปิด กาชาให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่า rate เนี่ยยังเกลือเหมือนที่เพื่อนๆพูดหรือเปล่าว่าเฮ้ยตอนนี้มันปรับ rate ปรับอะไรหรือเปล่านะครับผม แล้วก็เนี่ยครับการล็อกตัวละคร ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขว่าเออจะ ทำการสุ่มตัวแบบล็อกตัวละครหรือล็อกก๊กดีนะครับผมอันนี้ผมทำคลิปไปแล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันแรกเนี่ยผมจะมาสุ่มแบบล็อกตัวละครนะครับคละก๊กให้ดูก่อนลุย ผมว่าน่าจะมีตัวแดงบ้างแหละ จะไม่สวยขนาดนั้นมั้ง แดงหน่อย แดงหน่อย โอ้โห ที่เขาพูดน่าจะจริงแล้วว่าเฮ้ย แม่ย้อย ไม่มีเลยครับ ส้ม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวุ้ยก๊ก ขอให้วุ้ยก๊กออกแดงสักสามตัว ก็น่าจะดีใจอ่ะ แดงตัวเดียวอีก อ่ะ เสียเวลา ข้ามไปครับ ได้อะไร อ๋อ ได้เตียวครับ หลังๆจะเริ่มไม่ใช้แล้วอ่ะ เตียวครับ อ่ะ จกก๊ก ไป ข้ามไปเลย โอ้ ได้บางทองนะครับ ก็ถือว่าดีนะ ตัวสิบหกบางทองดีมากเลย ส่วนของง้อก๊กเนี่ยผมต้องซื้อเพิ่มให้มันครบสิบครั้งเนาะ อ่ะ เราซื้อไปเลยครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยเก็บใหม่ อ่ะ เดี๋ยวซื้อตัวนี้ไว้ด้วยเลย หั่นก๊กอีกสิบครั้งนะครับ วันนี้เราจัดให้เพื่อนๆได้ดูเลย โอเค ลุย โอ้โห คงจริงแล้วแหละ คือมันออกแต่การันตีอ่ะ ผมว่าแม่งล็อกแล้วอ่ะ อืม เนี่ย มันบอกว่าอีกกี่ครั้งได้ขุนพลแดงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ โลติดมา อ่ะ ตั้งโต๊ะมา ก็ถือว่าได้สามตัวถือว่าดีนะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการจัดทีมวุยก๊กกันเลยนะครับ โอเคครับผมเรามาจัดทีมวุ้ยกันเลยนะครับ ทีมวุ้ยในใน patch ปัจจุบันนะครับ ความคิดของผมอ่ะมันจัดได้ดีอ่ะสุดก็ประมาณสักสองทีมใหญ่ๆนะครับ แต่ทีมที่โหดเดี๋ยวเรามาดูว่าทีมไหนโหดสุดเนาะ ก็ตัวแรกเลยนะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องทีมกายภาพก่อน แท้งเนี่ยใช้เคาทูนะครับ ยืนแท้งหน้า sustain ตัวเองได้ด้วยก็คือฮิวเลือดตัวเองเนาะ ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับ แท้งได้นานมากนะครับเคาทูใช้ยาวด้วยตัวนี้ คือใช้ยัน patch อนาคตทำตัวทองได้ไม่น่าเกลียดนะครับตัวนี้ ตัวถัดมานะครับก็คือตัว buff ของทีมนะครับ อนาคตสามารถ debuff ได้นะครับ ถ้าชุดเกราะเทพไอชุดเทพนะครับ ถึงขั้นแล้วมันสามารถ debuff ให้กับตัวเองได้ค่อนข้างที่จะดีเนาะ ก็ตัวนี้ก็ใช้ยันตัวทองเลยโจโฉ patch เมืองนอกก็ใช้ยันตัวทองเลยนะครับผม โอเคมาดูตัว heal นะครับ ตัว heal ก็คือเนี่ยครับ ซุนฮกนะครับซุนฮกใช้ยันตัวทองเหมือนกันนะครับ เป็นตัว heal sustain ดึงตัวละครที่ใกล้ตายมาที่ตัวเองนะครับ แล้วก็ฮิวเลือดให้ด้วยนะครับ เป็นตัวช่วยเหลือที่ดีมากนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ได้ยาวแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่เซิร์ฟนอกเขาแนะนำมานะครับผม อีกตัวหนึ่งก็ใช้ sup สองนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยผมว่าใช้ sup สองโอเคสุดแล้วนะครับผม ก็ใช้เป็นจางซุนหัวนะครับผม จางซุนหัวข้อดีก็คือสร้างโล่เพิ่มตีไวนะครับ เด้งเลือดด้วย โอ้โห สารพัดประโยชน์เลย ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวสุดท้ายใช้เป็นโจมตีนะครับ เป็น assassin โจมตีแนวหลังนะครับ ผมว่ามันใช้ assassin เนี่ยใช้คู่กับซุนฮกได้ดีมากๆ ถ้า assassin ใกล้ตายมันก็จะดึงกลับมาหาตัวมันแล้วฮิวเลือดจะยื้อ fight ได้นาน แล้วก็กระโดดได้หลายรอบมากขึ้นนะครับ damage รีดได้แรงมากๆนะครับ โอเคนะครับ ทีมกายภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมเวทต่อนะ ทีมเวทนะครับ ตัวแท้งเคาทูเลยครับ ตัวแรกนะครับ ใช้เคาทูเป็นตัวแท้งนะครับ ตัวที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นตัว sup นะครับ sup ผมแนะนำให้เป็นตัวต้านกายภาพก่อนนะครับ ก็คือเป็นตัวฮิลต้านกายภาพนะครับ ผมตัวนี้ก็ช่วยได้ดีนะครับ มีโล่ป้องกันกายภาพกันตัวล้วงแถวหลังให้ยืนได้นานมากขึ้นเนาะ แล้วก็จะเป็นตัว buff นะครับ เป็นโจโฉ อันนี้เอามา buff ช่วยในพลังเรื่องการโจมตี แล้วก็เพิ่มโกรธเนาะ ลดโกรธฝ่ายตรงข้ามด้วย ก็ดีมากๆนะครับผม ตัวโจมตีใช้โจมตีสองตัวเลยนะครับ ก็คือกุยแกนะครับผม แล้วก็นี่ครับเอียนสีนะ จะใช้ลักษณะอย่างนี้ นี่คือสายโจมตีเวทนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ บางคนก็เปลี่ยนตัวแท้งเปลี่ยนอะไรก็ได้ แต่ผมแนะนำเซตนี้ดีนะครับ ดีมาก ผมลองละ คือผมลองในอารีนาไร้เทียมทานอยู่ก็ใช้เซตนี้เหมือนกันนะ โอเค ก็การจัดทีมวุยก๊กก็จะมีประมาณนี้ เพื่อนๆเลือกเอา มันต้องเน้นตัวที่มีดาวเยอะๆ ต้องบอกว่าเน้นตัวที่มีดาวเยอะๆ ให้ตัวเองอ่ะเล่นได้ง่ายนะ อ่า จบไปแล้วนะครับ การจัดทีมวุยก๊ก แล้วเรามาพูดถึงพลังณปัจจุบันของตัวละครผมก่อนนะครับ ตัวละครของผมตอนนี้อยู่ที่ วี สิบ ผมต้องบอกเลยว่าผมก็เป็นสายเติมค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะ เอ่อ เติมแต่ผมไม่ได้ลุ้นตัวละครเยอะขนาดนั้น ผมดองตำลึงเนี่ยประมาณแสนเจ็ดหมื่นละ ผมไว้ลุ้นตัวทองเลย เดี๋ยวใครไม่อยากพลาดติดตามไว้เลย เดี๋ยวกูจะลุ้นตัวทองให้ดูว่าเกลือไหมดีหรือเปล่า เพื่อนจะได้เอาไปตัดสินใจใช้กับเพื่อนเนาะ ให้ผมเป็นหนูทดลองให้ละกันนะครับผม ทีมของผมเป็นทีมวุยก๊กนะครับ พลังอยู่ที่เก้าล้านห้าแสนนะครับผม อ่า มาดูว่าผมใช้อะไรเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็นเตียวครับนะครับ สองดาวนะ แล้วก็เคาทูหนึ่งดาว แล้วก็ซุนฮกหนึ่งดาวนะครับ จางซุนหัวสองดาวนะครับสองดาวทองนะ ที่ว่าหนึ่งดาวสองดาวนั่นคือสี เอ้ยไม่ใช่สองดาวแดงนะครับ เออ แล้วก็จะเป็นโจโฉสองดาว เอ้ยสี่ดาวแดงนะครับผม คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มาดูเรื่องชุดกันหน่อยครับ ชุดตัวหลักเนี่ยเป็นสีแดงล้วนแล้วนะครับ ยกเว้นประดับหนึ่งชิ้นเนาะ แล้วก็ ชุดของเตียวครับเนี่ยเป็นชุดส้มคลาสสองนะครับ เคาทูก็เหมือนกัน แล้วก็ตัวซุนฮกใช้ชุดส้มคลาสแรกอยู่นะครับ กับจางซุนหัวเนาะ โจโฉจะเป็นคลาสสองเหมือนกันนะครับผม บวกค่อนข้างที่จะขึ้นมาสูงแล้วนะ ร้อยกว่าหมดแล้วนะครับ ประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบ หมดแล้วนะครับ อาวุธเทพมีทุกตัวแล้วนะครับผม นะครับ มีทุกตัวแล้ว แล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับ เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ผมอัพมาประมาณนี้ ตัวละครทั้งหมดที่ผมมีนะ ก็สามารถดูดูได้นะครับ ว่าผมใช้อะไรนะครับ โอเค จุดถัดมาเดี๋ยวจะให้ดูก็คือเนี่ยครับ ตำหนักนักรบนะครับ ตำหนักนักรบนะครับ ผม ขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดาวแล้ว จริงๆคือผมใส่ได้ร้อย ร้อยยี่สิบสี่ ดาวนั่นแหละ แต่ว่าคือผมไม่ใส่นะ ผมใส่ตัวละครที่ผมใช้ในการสู้อารีนาไร้เทียมทานไว้นะครับ ก็ใครอยากรู้ว่าทำไมผมถึงใส่อย่างนี้ไว้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดู จะได้ไปดูกัน ถ้าอธิบายมันจะยาวเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ หินชะตา ตอนนี้ขึ้นมาแบบ นี่ครับ ถึงนี้แล้วนะครับ ปลดล็อกนี่แล้วก็ขึ้นมาตรงเทียนจินแล้ว เอ้ย เทียน มันอ่านว่าอะไร เทียนเฉิงใช่ไหม เออ เทียนเฉิงแล้ว ก็ขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะครับ เรื่องดันเจียน อยู่ที่ด่าน เจ็ดสิบห้า เคลียร์หมดนะครับ นี่ก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ เจ็ดสิบ ดันเจียนก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ พวก อ่ะ มาดูอันดับต่างๆหน่อย อันดับต่างๆ ตอนนี้เรื่องเลเวลนะครับ เลเวลอยู่อันดับสองเนาะ พลังลบ พลังลบนี้จะอยู่ลึกหน่อย <laughs> อยู่อันดับหก อ่า ดันเจียน อยู่อันดับ สามนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ กองทัพยังเป็นกองทัพ อันดับหนึ่งอยู่นะครับ หอปีศาจอยู่อันดับห้านะครับ อารีนาก็อันดับห้านะครับ ชุดที่เป็นชุด แฟชั่นสีแดงผมไม่ได้เอานะครับผมอ่ะ เดี๋ยวให้ดูก็ได้อะมาครับ เดี๋ยวเราไปดู ดูเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เทพต่างๆด้วยอ่ะสัตว์เทพ ตอนนี้หมาป่านะครับหิมะหนึ่งดาวแล้วนะครับ ยาจือเก็บเศษอยู่ แล้วก็เป็นเต่าดำนะครับ เต่าทมิฬ ก็ประมาณนี้เลย อ่าใครอยากรู้ว่าเก็บยังไงให้ได้พวกยาจือกับหมาป่าไวๆมีคลิปนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ดูไปดูเลยอ่าแล้วก็เราก็มาดูเรื่องแฟชั่น แฟชั่นตอนนี้ มีแฟชั่นเติมเงินสองตัวนะครับ แล้วก็แฟชั่นฟรี แฟชั่นข้างล่างเนี่ย สีแดงผมไม่ได้เอาสีส้มผมใกล้ได้แล้วนะ แฟชั่นกิลเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูอยู่ถ้าได้มานะ สัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่มีทั้งหมดตอนนี้สามตัว ตัวแจกฟรีหนึ่งตัว อันนี้ตัวเติมเงินซื้อ อันนี้ก็ตัวเติมเงินซื้อนะครับผม ส่วนตัวที่ลุ้นด้วยดวงเนี่ยยังไม่มาเลยนะครับ ทั้งหมาป่า ไอตัวนี้แล้วก็หมู ไม่มีดวงจริงๆ อืม ฉายาก็ประมาณนี้นะครับ ดูเอา อธิบายเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดีกว่า อ่า โอเค จิ๊กซอว์อ่า ดูครับ เปิดให้หมดแล้ว อ่า สัตว์เทพ จิ๊กซอว์ก็จะประมาณนี้เหลือตัวเดียวละ แฟชั่นนะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับ จิ๊กซอว์เปิดหมดแล้วเนาะ โอเค หอตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับผม อ่า รับรางวัลไปหน่อย สี่ร้อยแปดสิบแปด ได้ชุดแดงแล้วนะครับผม แล้วก็ เอ่อ แดนฝึกฝนนี่อยู่ที่ ไอ้ทั้งหมดขึ้น เจ็ดสิบ แล้วบางส่วนขึ้น แปดสิบเอ็ด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรผมว่าเม้นมาถามเลยดีกว่าเนาะ อ่า เนี่ย อย่างพวกจิ๊กซอว์อะไรอย่างเงี้ยก็ มาถามผมส่วนตัวก็ได้ หรือจะให้ผมทำคลิปก็ได้ ผมยินดีนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ สงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทีม เรื่องตัวละคร เรื่องนู่นนี่นั่นของเกมอ่ะ เม้นใต้คลิปถามผมมาได้เลย หรือทักมาส่วนตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับผมใต้คลิป โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์นะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วย เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เดี๋ยวมันจะได้ถึงพันซับไวๆ แล้วเราจะได้มา stream คุยกันนะครับผม อี พี ถัดไปจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม บ๊ายบาย